อ่ะกลับมากันต่อนะคุณผู้ชมนะกับช่วง
คันปากอยากเผือกค่ะแหมอันนี้อยากเผือกจริงๆสำหรับคู่นี้นะคะก็ไม่รู้ว่าเจ้าตัวเนี่ยจะรู้สึกอย่างไรแต่ก็คงดีใจแหละก็คือในส่วนของคุณญาญ่าเนี่ยเขาอะเอาของฝากไปให้คุณแบรี่หลังกับของฝากเป็นของฝากจากนี่ประเทศนอร์เวย์อะคือจะบอกว่าเจ้าตัวเนี่ยนะคะก็คงยิ้มแก้มปีไม่หายคุณผู้ชมเอาไปดูกันหน่อยนะคะอ่ะแกนนำอย่างแม่แก้วนะคะก็ซูมให้ติ่งของทั้งคู่เนี่ยให้เห็นชัดๆไปเลยเห็นแค่ลางๆอ่ะแต่ไม่เป็นติ่งที่แบบมีความสามารถนะคะคือคนน่าจะเดากันได้อย่างที่บอกว่าคนฉลาดน่าจะรู้ว่าอะไรเป็นอะไร
อืม อืม อะไรอ่ะ
นะ ฮะ
อะไรอ่ะ
ของไง
<laughs> ไม่รู้ว่าของของอะไร
คือจะบอกว่า คือพระเอกอย่างคนที่อยู่ในเดอะแก๊งที่ไปทัวร์เจแปนเนี่ย
อ่าฮะ
นะคะจุดนี้เนี่ยติ่งไปส่งด้วยทั้งยึดเก้าอี้สนามบินสุวรรณภูมิยันตู้แอร์คอยแซะภาพพ่อยอดมนุษย์ทุกย่างก้าวก็คือคุณณเดชน์แล้วก็โฟกัสไปที่รองเท้าสังเกตนะสันนิษฐานว่าอันเนี้ยน่าจะเป็นของฝากที่คุณญาญ่าให้มา
อืม อ๋อเขาใส่ไปไหนอ่ะเขาใส่ไปไหนอ่ะ
ที่เขาใส่อะ ฮะ เขาใส่เดินนะคุณพ่อเอ้ยคุณแม่
ไม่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 เขาต้องใส่ไปต่างประเทศสิ
ก็คาดว่าน่าจะแบบนั้น
เออเพราะว่ารองเท้าที่ใส่ในเมืองไทยมันร้อนนะ
อ๋อแต่ว่าโอ้โหความห่วงใยนี่เรียกได้ว่าดูแลกันหัวจรดเท้าเลยนะ
ฮะ
คือได้ปุ๊บก็คงเห่อะใช้ปั๊บเลย
อืมรองเท้า
นะคะไปญี่ปุ่นค่ะ
อ๋อญี่ปุ่นโอเคใส่ได้
ใช่ใช่
หนาวแล้วญี่ปุ่นหนาวแล้ว
เออก็บางคนก็เห็นแล้วก็ฟินไปคู่นี้น่ารักอะไรอย่างเงี้ย
ญี่ปุ่นเขาไม่เราจะไม่ค่อยเห็นคนญี่ปุ่นใส่รองเท้าแตะเนาะ
โอ้ย ช้างดาวอย่างเงี้ยเหรอไม่มีนะไม่มี
ไม่มีเนาะ บ้านเขาหนาวด้วย
ล่าสุดหนูไปมานี่ช่วงหนาว
ใช่ไหม
หนาวแบบสามองศา
อืม บ้านบ้านบ้านเราเนี่ยมันร้อนไงมันก็เลยใส่แตะกันเยอะเพราะว่ามันมีมันไม่มีกลิ่นไง
อืม อืม
แต่บ้านเขามันหนาวมันต้องใส่อะไรที่มันคลุมให้มันหนาๆเอาเท้าจะได้อุ่นๆไง
อืม อืม
เวลาเท้ามันหนาวมันทรมานนะฮะ
ใช่ค่ะ
อ่ะปูปยาเจอเพจปลอมปล่อยข่าวมั่วยันไม่ได้ถูกอะไรนะ
อืม ก็คือว่าเจ้าตัว
ปล้นโดนทำร้าย
ใช่เจ้าตัวเนี่ยเจอเพจเพจปลอมเพจหนึ่งเนี่ยเขาเนี่ยหาว่าคุณปูเนี่ยถูกโจรบุกห้องนอนแล้วก็ใช้ค้อนเนี่ยทุบศีรษะอาการสาหัสไง
อืม ตาย
เออแล้วแถมบอกย้ำด้วยนะ
อย่าแรง
ย้ำว่าต้องพักรักษาตัวอยู่ที่ห้อง ไอ ซี ยู โชคดีนะไม่โดนข่มขืนเจ้าตัวรู้ข่าวปุ๊บโอ้โหรีบออกมาชี้แจงเลยค่ะ
เอา เออ
ข่าวเนี้ยเขาบอกว่าทำให้คนตกใจเยอะมากเลยไม่ควรทำแบบนี้นะคะเขาจะไม่เอาเรื่องเพราะว่ามองว่าทำไปก็ไม่ได้อะไรก็คือทำให้เพจแบบนี้คิดถึงศีลธรรมจรรยาบรรณดีกว่า
คอนทุบด้วย เออ ใช่ค่ะ ไม่มันไม่คิดหรอกค่ะน้องลูกมันไม่คิดถึงหรอกครับเพราะว่าพวกเนี้ยมันเป็นเป็นเพจบางทีเนี่ยแอดมินไอ้พวกเพจไอ้หลักๆมันอยู่ต่างประเทศ
นี่เขาเลือกที่จะอโหสิกรรมแล้วก็ให้อภัยนะคุณแม่
ถูกแล้วค่ะถูกแล้วอย่าไปเที่ยวตามไปฟ้องเลยลูกเพราะว่าเหนื่อยแล้วอะไรรู้ป่ะเพราะว่าไอ้เพจพวกเนี้ยมันส่วนใหญ่มันจะอยู่ต่างประเทศโดยเฉพาะประเทศเพื่อนบ้านเรานะฮะมันก็จะอยู่ต่างประเทศทีนี้เรากฎหมายมันทำเข้าไปไม่ถึงไง
อืม อืม อืม
กฎหมายเข้าไปไม่ถึงเราก็ต้องปล่อยวางเคยมีกรณีของดาราบางคนเนี่ยอย่างพี่แชมเปญเอ็กเนี่ยนะฮะสมัยก่อนเนี่ยแกก็โดนที่ไต้หวันนะฮะมาเก๊ามาเก๊าหรือไต้หวันน่าจะเป็นมาเก๊านะฮะเอาภาพพี่แชมเปญเนี่ยไปขึ้นในอาบอบนวดแล้วก็บอกว่าเนี่ยคนนี้มาเป็นโสอยู่ใน
อืม อืม อืม
อ่าในอ่างอ่างที่มาเก๊า
อืม
พี่จำเป็นตั้งโต๊ะแถลงข่าวฟ้องเลยนะฟ้องเรียบร้อยเสร็จปั๊บ เราก็หลายปีผ่านไปเราก็มาเจอพี่จำเป็นนะบอกเป็นยังไงบ้างพี่คดีโอเต่าเออพี่ไม่น่าฟ้องเลยอ่ะ
ทำไมคะ
คือหนึ่งมันต้องเดินทางไปอ่ะไปให้ปากคำไปฟ้องไปแล้วกระบวนการเรื่องของภาษาภาษา
อืม หลายกระบวนการ อืม
สรุปสุดท้ายอีอาบอบนวดปิดตัวเจ๊งไปแล้ว
อืม
แล้วไปเอาอะไรกับใครอ่ะ
เขาไม่ได้อะไรทำไปก็คือเสียเวลาเปล่าไงตอนเนี้ยอืม
ก็ใช่ไงนะฮะถ้ามีใครเอารูปเราไปขึ้นตามอาบอบนวดหรืออะไรอย่างเงี้ยเราก็จะรู้สึกว่าดีใจ
เนี่ย อย่างคุณปู
เป็นการให้เกียรติ
ไว้ พี่เต๋าเขาดีใจแต่ถ้าเป็นผู้หญิงเราเราก็คงเครียดนะคะ
ไม่ไม่ น้องปูเขาไม่โดนแต่พวกอย่างพี่เนี่ย
เออ
มาสคาร่าอย่างเงี้ย
อยากให้โดน
เออถ้าเกิดเราไปอาหรับเอมิเรตอย่างเงี้ยแล้วมีคนเอารูปมาสคาร่าขึ้นตามอ่าสถานที่แบบว่าร่วมเพศกับอูฐอย่างเงี้ยแล้วบอกว่าเนี่ยแม่พันธุ์ตัวเนี้ย
รวมเพศกับอูฐเลยเหรอ อ่ะคุณผู้ชมสำหรับคุณปูเองเนี่ยเขาก็บอกนะว่าเล่นแบบนี้มันไม่ตลกแต่ว่าตัวเขาตอนนี้ทุกคนไม่ต้องเป็นห่วงเพราะว่าเขาอยู่นอร์เวย์เขาก็โอเคดีสบายดีอืม
เออนะฮะก็เป็นข่าวมั่วทุกคนดูกันหมดฮะลูกนะฮะใจเย็นๆนะฮะ
ใช่ค่ะ
อ่ะมากันต่อเลยนะฮะอะไรอ่ะอะไรอ่ะเจดอะไรอ่ะเจ
อืม ทีมของคุณเจเจตริน
อ๋อเหรอทำไมอ่ะ
เจ้าตัวเนี่ยเขาก็รวมพรรคสมัครพรรคพวกกันไปแล้วก็เร่งจัดถุงยังชีพกว่า สี่ร้อย ถุงไปช่วยคนที่ประสบภัยก็คือปลาบึกเนี่ยแหละคือจะบอกว่าคุณเจเนี่ยเขาโพสต์ภาพทีมงานเนี่ยช่วยกันจัดถุงยังชีพไปมอบให้ใครที่เจอพายุปลาบึกนะคะหกมกราคมที่ผ่านมาแล้วพอโพสต์ภาพเนี่ยตอนนั้นโอ้ช่วยกันขมักเขม้นมากค่ะพื้นที่ภาคใต้เนี่ยเขาบอกว่าช่วยกันแพ็คช่วยกันขนมุ่งตรงสู่นครศรีธรรมราชแล้วก็พวกถุงยังชีพน้ำดื่มอาหารกระป๋องมาหมดเลยยันผ้าอนามัย
อ๋อ อื ม ค่ะอืมใช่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 
ยายาก็สำคัญนะคะก็มาแต่ว่าเขาก็ขอบคุณ
ใช่ใช่
น้องๆที่มาจากสมาคมกู้ชีพบัวเพชรนะที่สมุทรปราการก็
อ๋อ
ช่วยส่งต่อ
ดีค่ะเป็นกิจกรรมที่ดีค่ะคนไทยเราก็ต้องช่วยเหลือกันนะฮะ
อืม อืม
ช่วยเหลือกันซึ่งเจเนี่ยเขาภาพก็ชัดอยู่แล้วสมัยก่อนตอนที่กรุงเทพน้ำท่วมเนี่ยเขาก็ขี่เจ็ตสกีช่วยเหลือคน
นี่คนไปชมกันเยอะมากเลยนะ
เออนะฮะก็ก็เป็นสิ่งที่ดีค่ะนะฮะสิ่งดีๆอย่างนี้เราก็ทำกันได้ค่ะอย่าอย่าไปมองว่าเอ้ยสร้างภาพหรือเปล่า
อืม
อืมมันสร้างภาพมันก็ปล่อยไปเถอะก็ถ้าเกิดเขาสร้างภาพดีๆแล้วมันสร้างภาพแล้วทำให้ส่วนรวมเนี่ยมัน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 ที่มันบอบช้ำจากพายุเนี่ยแล้วมันจะกลับมาดีขึ้นเนี่ยมันก็ทำไปเถอะเลยนะฮะแล้วก็การช่วยเหลือคนที่เขาลำบากเนี่ยมันก็เป็นสิ่งที่ดีนะฮะแล้วก็ต้องขอขอบคุณทีมงานแล้วก็ขอขอบคุณนะฮะทุกหน่วยงานนะฮะ
ค่ะ อืม
ไม่ว่าจะเป็นของเจทางภาครัฐก็ช่วยไว้เยอะนะฮะแล้วก็ภาคเอกชนที่ช่วยกันนะฮะทางภาคใต้ด้วยเช่นเดียวกันมันเป็นสิ่งที่ดีนะฮะมันเป็นสิ่งที่ดีแล้วก็ช่วยกันเยอะๆเพราะว่าสิบปีมันก็จะมาครั้งหนึ่งสิบปีมันก็จะมาครั้งหนึ่งไอ้บางทีสิบปีนี้อาจจะเป็นเบาๆอีกสิบปีต่อไปอาจจะเป็นแรง
อืม อืม อืม
สิบปีนี้อาจจะเป็น depression อีกสิบปีต่อไปอาจจะเป็นโซนร้อนอีกสิบปีมันจะเป็นพายุเกะพายุไต้ฝุ่นอย่างเงี้ย
ไต้ฝุ่น โอ้มันหนักนะเออ
มันหนักแล้วมันจะมาทุกสิบปีนะฮะแต่ก็
ใช่
น้องพี่เต๋าอยู่ที่นครคนหนึ่งก็บอกหลังคาไปหมดเลย
นี่หรอไฟดงไฟฟ้าดับอะไรอย่างงี้ไหม
หลังคา ไม่ไฟฟ้าตอนนี้ติดแล้วแต่ว่าหลังคาบ้านเขาไปหมดเลยเพราะว่า
อืม อืม
บ้านเขาเก่าหลังคาเขาปลิวหมดเลย
สังกะสีเหรอ
เป็นหลังคาเก่าๆหลังคากระเบื้องนะแต่มันไปเร็วมากเก่ามากบ้านเขาเก่าไปหมดเลยนะฮะ
ก็พุ่งโอ้โห อืมอืม อืมอ่ะเป็นกำลังใจให้
นางก็กลับไปบ้านนางตอนนี้นะฮะ
ใช่ค่ะ
พายุน่ากลัวแต่ว่า
อืม
สิ่งที่น่ากลัวยิ่งกว่าพายุคือคน
อุ้ยคนมัน นี่เขานี่มาตรา มีมาตราเพิ่มเติมขึ้นมาด้วยถ้าหากว่าน้ำท่วมยังเกิดอุบัติเหตุอะไรขนาดนี้แล้วเฮ้ยอุทกภัยแบบนี้แล้วเนี่ยแล้วถ้ายังมีคนเนี่ยไปก่อเหตุลักเล็กขโมยน้อยอีกเนี่ยก็เพิ่มโทษด้วยนะ
มีมันมีไงถึงก็ถึงเลยเห็นไหม
คนไม่ก็เลวเนาะอืม
ว่าคนแก่ คนแก่ผู้ชายไม่ทิ้งบ้านเพราะอะไรรู้ไหมครับผู้ชม แถวภาคใต้เอาแถวภาคใต้พูดตรงๆนะแถวภาคใต้เนี่ยบ้านไม่มีคนอันตราย
ของหายอ่ะ อืม
เพราะว่าโจรมันชุม
อืม
นะฮะแล้วบางทีเนี่ยเห็นบ้านเปล่าๆแล้วเรายังไม่ได้ขนอะไรออกไปคุณผู้ชมเข้าใจใช่ไหมฮะ
ค่ะ
เราต้องหนีก่อนเอาตัวรอดก่อน
ใช่เอาแต่ตัวไง
คนใต้ก็ถึงได้บอกว่าอ่ะไม่เป็นไรเดี๋ยวพ่ออยู่บ้านนะอ่าลูกชายคนโตอยู่บ้านนะเขาจะให้ผู้ชายประกบอยู่บ้านหมดเลยเพราะว่าเวลามันเวลาสมมุติว่าเวลามันมาเนี่ยมันเข้าไปในบ้านมันไม่ได้โดนนี่ถูกต้องไหม
อืม อืม
มันก็ค้นลื้อหมดเลยเนี่ยมันก็ปล้นไง อืม
ใจคนน่ะเนาะ
นะฮะ
อ่ะคนบันเทิงคนนี้กันหน่อยนะคะก็ต้องแสดงความเสียใจกับทางคุณพ่อสะอาดก็ตอนนี้เสียชีวิตเป็นที่เรียบร้อยแล้วด้วยอาการติดเชื้อในกระแสเลือดคุณผู้ชมก็ตอนนี้ท่านก็อายุ แปดสิบหก ปี
อืมนะฮะเป็นศิลปินแห่งชาติด้วย
โอ้โหอายุเยอะแล้ว ใช่ค่ะ <coughs> ขออภัยเขาต้องจากไป ถือว่าเป็นนักแสดงรุ่นใหญ่เลยสำหรับคุณพ่อสะอาดเปี่ยมพงษานะคะติดเชื้อในกระแสเลือดเมื่อวันที่หกที่ผ่านมาไงตอนประมาณแปดโมง
ฮะ
คือคุณพ่อเนี่ยเขาก็ศิลปินแห่งชาติในสาขาศิลปะการแสดงอะเนาะเมื่อปีห้าเจ็ดแล้วเขาก็เสียชีวิตด้วยโรคนี้นะคะคือจะบอกว่าเจ้าตัวเนี่ยนะคะก็จากไปอย่างสงบ
ฮะ
แล้วบรรดาคนในวงการบันเทิงเนี่ยเขาก็มาร่วมไว้อาลัยกันไม่ว่าจะเป็นคุณจินตราคุณกอบสุขจารุจินดาแบบนี้คุณจินตราสุขพัฒน์นะ
ฮะ ฮะ ฮะ
แล้วก็มีคุณมิพิสมัยคุณธนิตจิตนุกูลคุณธนิตศรีกลิ่นดีคุณสุดาชื่นบานแล้วก็คนอื่นๆมากันครับข้างเลยค่ะคุณแม่
ฮะ ฮะ
ก็ต้องแสดงความเสียใจด้วย
อ่ะเสียใจด้วยนะคุณพ่อนะฮะท่านเป็นศิลปินแห่งชาติเราก็จะไม่ได้เห็นผลงานคุณพ่ออีกต่อไปแล้วนะแต่ว่าเราก็สามารถที่จะเข้าไปดูใน
อืม
YouTube ได้นะว่าคุณพ่อ
ผลงานเก่าๆเนาะ
เล่นโอ้คุณพ่อเล่นเป็นร้อยๆเรื่องทั้งภาพียนตร์ทั้งละคร
เล่นด อืม อืม
เราจะเห็นคุณพ่อเล่นช่องสามเนี่ยเยอะนะฮะเราก็สังเกตว่าจะเป็นดาราช่องสามซะส่วนใหญ่นะฮะ
ค่ะ ค่ะ
ขอแสดงความแสดงความเสียใจให้กับครอบครัวของคุณพ่อด้วยเช่นเดียวกันนะฮะเดี๋ยวเราพักกันสักครู่หนึ่งก่อนคุณผู้ชมเดี๋ยวช่วงหน้ามาอัปเดตเรื่องของภาพยนตร์กันดีกว่าครับ
เสียใจ ค่ะ